คนนี้จึงว่าวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเป้ยคุงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สาม ที่จริงก็อัดไปแล้วสองคลิป ก็สรุปว่า คลิปแรกก็เป็นโลกปกติมี เหมือนกับเป็นชั้นๆอ่ะดินเป็นชั้นๆก็กระตุก <laughs> เล่นไม่ได้ก็เลยลบ คลิปที่สองแผนราบเหมือนกัน แต่ลืมใส่ดิน เอ้ยลืมใส่หิน ก็ ถ้าไม่มีหินต้นไม้ก็ไม่เกิดนะครับ คลิปที่สาม ก็คลิปนี้เนี่ย <laughs> จะพูดทำไมก็เดี๋ยว ก็ Candy World นี่แหละ เดี๋ยวลบก่อน ไม่ต้องเขียนชื่อโลกอะไรแล้วค่ะ <gasps> ค่าเริ่มต้นแถวราบปรับแต่งใช้ค่านี่กดนี่ปุ๊บตกลงโอ้ยเปิดเปิดตกลงโอเคเอาชีวิตเราสร้างโลกใหม่เลย เราก็ทำการรอแป๊บ อาจจะอุ้ยพอเล่นเกมเสร็จ ในคอมนะครับ อืม มาแล้ว อุ้ยกระตุกกระตุกนิดนึงก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ ต้นไม้โอเค แน่นอน ก่อนอื่นเปิดกล่องเลย ขวานไม้โอ้ย ชู ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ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 ทำไมไม้มันอันนี้ โอ้ช่าง เดี๋ยวขุดไปด้วยโอ้ เรามีขวาน ไม่ใช่ด้วย ท็อต ท็อตหายากเนี่ย อืม โอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่น ขอนี่ก่อน อืมอาตาเสกอะไร เออ ข้ามาแล้วต้นไม้ ตัดเลย ก็เดี๋ยวก็ขอใช้ ความขอให้ความเงียบเข้ามาครอบงำงำก่อนนะครับเพราะว่า ต้องใช้สมาธิในการตัด อยาก ไม่รู้ใช้ทำไม ตัวเองยังไง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้เจอแล้ว ทำไมมีเสียงเรื่องนี้ ต้นไม้ที่ลึก ไม่หรอก เห็นในคลิปของคนอื่น เขาก็มีต้นไม้สูงๆ โอ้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  ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อืมได้ได้ งั้นเราเอาแค่นี้ไปก่อน ระวังระวัง มา แปลก ชูก็ไปสตีฟนะคะ ก็อันนี้ ก็ก่อนอื่นขอ นี่กล่องคราฟ ก็กล่องคราฟวางไว้ตรงนี้เลย อืมก็ เราก็จะสร้างไปเรื่อยๆเนาะ อุ้ยเลย เลยฉันจะไปจังหวัดเลยไม่ใช่ครับ ตึ๊บตึ๊บ อืมหก แปด อืมรอแป๊บ
ยังกระตุกอยู่ไหมลูก
อืมอะไรครับ
ยังกระตุกอยู่ไหม
อะไรครับ คือขอโทษนะครับขอเมื่อกี้คุยกับครอบครัว คุยกับพ่อครับ เออ แค่ ดูไหม ดูเลย No, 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 no. ก็ทำประตู เดี๋ยวขอไปตัดไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัดต้นก่อนอื่นต้องตัดต้นไม้ที่อยู่รอบบ้านออกให้หมดก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ก็ ไม่ใช่เราเอาปานกลางตามปกติ เฮ้ยปานกลางครั้งแรกในชีวิตเลย มี creeper ไหมไม่มี โอ้หวาดเสียวมากเลย โอเครอบบ้านไม่มีต้นไม้ อืม ครับ ซึ่ง ก็ อืม ก็อันนี้เอาวางไว้ ตรงไหนดีจ๊ะ อืม อ๋อรู้แล้ว แบบนี้เอาวาง ชิชิ ชิ โอเค ก็ไม่ต้องเปิดประตู โอเค อุ้ย แล้วรู้สึกว่าฉันลืมทำ นี่ไง โอเคก็ไม่ใช่คือก็พอ เฮ้ย ผมแพ้ลงแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเค หนึ่ง หนึ่ง ออกกดชี้ เราก็ได้ว่า แถว เราต้องเตรียมพร้อมสถานการณ์ทุกสถานการณ์เราก็ต้องมีนี่ ไม้ แล้วก็นี่ ดัก โอ้ ยังกับคุกกี้รัน มันเหมือนมาก เจ้าดาบนี่มันเหมือนมาก เออแล้วก็ขวานทำท่าจะหมดแล้วด้วย ก็ใช่ใช่ใช่ นี่ขวาน อุ้ย อุ้ย อันนี้ก็เป็นกล่อง ที่ว่าง แต่ก่อนอื่นขอ อุ้ย อย่าเมื่อกล่อง รอแป๊บอยู่ดวงอาทิตย์เดี๋ยวยิงเลย โอ้ ขออนุญาตนะครับ แม่ครับ นี่กี่ทุ่มแล้วครับ
ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบลูก
โอเค เดี๋ยวสองทุ่มสะสองทุ่ม อ๋อสองทุ่มสี่สิบ เดี๋ยวสามทุ่มเมื่อไหร่เนี่ย พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน แฉะอืม โอ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้มันอยู่ใกล้เกิน อืม ปึ๊บ ปึ๊บ เอาอีกอันหนึ่งอะ หาย ไม่นะ ไม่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  มันเป็นไปไม่ได้ เสีย เราก็ทำการรอนะครับ อะไรฉันเช้า วางหิน อ๋อ มืดแม่ แทะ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  อย่าดูดาบ นี่คือดาบ ย่า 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 ย่าฉันมีดาบที่แข็งแกร่งแตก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  เดี๋ยว ขุดขุดไปเออเออ ดึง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  อันนี้ก็เดี๋ยว ปิดไว้ก่อน หวาดเสียว อันนี้ก็ กลัวมาก พวก monster อะไร มันมาแล้ว หวาดเสียวหวาดเสียว ไม่ที่จริงมันอินกับเกมครับ เงียบเงียบเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หวาดเสียว หวาดเสียวจุงเลย แต่สำหรับนี้อย่าบอก โอ้ มันน่ากลัวจริงตรงนี้ วางทับไว้ก่อน ก็อันเป็นว่าขอจบเกมเพียงเท่านี้นะครับเอ้ย ภาคได้นะเออก็เราอยู่ภาคใต้นี่เนาะ เอาเป็นว่า เดี๋ยว แท็กแท็ก ก็ฝากของไว้ในนี้ก่อน ดาบมา ดาบไม้ ดอกไว้อะ โอ้โห ยังไม่ออกผมว่า อุ้ย ก็จบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ แคบ แคบ สายโยนะนะ